สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mrdonutzafootball ช่องที่จะพาคุณออกเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกผ่านเรื่องราวของสนามฟุตบอล ถ้าพูดถึงฟุตบอลมันไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคืออารมณ์ ความฝัน และพลังของผู้คนทั่วโลก แต่ถ้าจะพูดถึงประเทศที่หายใจเข้าออกเป็นฟุตบอล ไม่มีที่ไหนชัดเจนไปยิ่งกว่าบราซิล นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโลกลูกหนัง แดนแซมบ้าที่ให้กำเนิดตำนานลูกหนังอย่างเปเล่ โรมาริโอ โรนัลโด โรนัลดินโญ และคว้าแชมป์โลกมาแล้วถึง 5 สมัย พร้อมความคลั่งไคล้ของแฟนบอลที่ขึ้นชื่อว่าร้อนแรงที่สุดในโลกไม่เป็นสองรองใคร โดยวันนี้ครับ mrdonutzafootball จะพาทุกท่านไปที่ทวีปอเมริกาใต้ ไปชม 18 สเตเดียมของทั้ง 20 สโมสร ที่จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งในศึก Brasileiro Série A ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศบราซิลประจำฤดูกาล 2025 ซึ่งก็ได้เปิดฉากฟาดแข้งกันไปแล้วครับตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา และจะไปสิ้นสุดกันในวันที่ 21 ธันวาคมปลายปีนี้ ไปดูกันครับว่าแต่ละสนามจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร อยู่มุมไหนของเมือง ความจุเท่าไหร่ เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีใด ครบจบในคลิปเดียวเลยครับ โดยจะขอไล่เลียงจากสนามที่มีความจุผู้ชมน้อยที่สุด ไปหาสนามที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด แต่ก่อนจะไปรับชมก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ที่จะพาคุณไปรู้จักสนามฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลก กดกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปลุยสนามแรกของลีกแซมบ้าพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 18 กับเอสตาดิโอโคเซมาเรียเดกัมปุสมาอิอาสนามเหย้าของทีมน้องใหม่อย่างมิราโซ FC ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบสุดมันในฤดูกาลนี้ สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ที่เมืองมิราโซ เมืองเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐเซาเปาโล ที่อาจไม่ได้ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยพลังแฟนบอลสุดคลั่งไคล้ที่พร้อมแปรเปลี่ยนสนามนี้ให้เป็นนรกของทีมเยือน แม้ความจุมีเพียง 14,534 ที่นั่ง แต่บรรยากาศที่นี่ไม่เคยธรรมดา เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1925 เก่าแก่มีเสน่ห์และเป็นจุดเริ่มต้นของฝันใหม่ในลีกสูงสุดของบราซิลปีนี้ อันดับที่ 17 สนามที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายตำนานลูกหนัง ที่นี่คือเอสตาดิโอ เออร์บาโน กันเดราหรือที่เราคุ้นกันในชื่อวิลาเบมิโรคือรังเหย้าของซานโตส FC ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาในฐานะแชมป์ซีรีบี ตั้งอยู่ในเมืองซานโตส เมืองชายฝั่งแอตแลนติกของรัฐเซาเปาโล ที่นี่ครับขึ้นชื่อเรื่องหาดทรายขาวและบรรยากาศฟุตบอลเข้มข้น สนามแห่งนี้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1916 มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 16,700 ที่นั่ง แม้ไม่ใช่สนามใหญ่ แต่เสียงเชียร์จากแฟนบอลซานโตสนั้นบอกเลยว่าดังกระหึ่มจนรู้สึกได้ถึงหัวใจของเกมลูกหนังอย่างแท้จริง อันดับที่ 16 เราพาไปที่สนามเอสตาดิโอนาบีอาบีเซดิต รังเหย้าของเรดบูลบากันติโนทีมพลังหนุ่มที่มาแรงในช่วงหลัง สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองบรากันซาเปาลิสตาทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐซาเปาโล เมืองที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและมีอากาศดีจนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองพักผ่อนของชาวบราซิล แม้จะไม่ได้ใหญ่โตที่สุด แต่ก็จุแฟนบอลได้ถึง 17,022 คน เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1949 และยังคงเป็นศูนย์รวมของความศรัทธา ความหวัง และเสียงเชียร์จากแฟนบอลที่คลั่งไคล้ลูกหนังไม่แพ้ทีมใดในลีกเลยครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 15 เอสตาดิโอ อัลเฟรโด ยาโคนี สนามเหย้าของทีมเขียวขาวอย่าง EC จูเวนตูเดสนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเมืองกาเซียดูซูล ทางตอนใต้ของรัฐริโอกรันดีดูซู เมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขาเขียวขจี และขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมอิตาเลียนที่ยังรากลึก จุแฟนบอลได้ราวๆ 19,924 ที่นั่ง เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1975 แม้จะไม่ใช่สนามที่ใหญ่ที่สุด แต่แฟนบอลจูเวนตูเดขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวแน่น เสียงเชียร์จากอัฒจันทร์ที่กึกก้องไปทั่วหุบเขา ยิ่งเวลาทีมลงเล่นในบ้าน บรรยากาศมันดูเดือดไม่แพ้สนามใดในลีกเลยครับ อันดับที่ 14 เอสตาดิโอเซาจาโนริโอ บ้านของทีมขวัญใจมหาชนอย่างวาสโกดากามา ที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในบราซิล สนามแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในย่านซานคริสโตวาของเมืองริโอเดจาเนโร เมืองชายฝั่งชื่อดังที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมและความหลงใหลในฟุตบอล แม้จะเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1927 แต่เซาจาโนริโอยังเป็นศูนย์รวมพลังของแฟนบอลวาสโก ที่พร้อมส่งเสียงเชียร์สะเทือนทุกตารางนิ้ว รองรับแฟนบอลได้ราวๆ 21,880 คน และเชื่อเถอะว่าเวลาทีมรักลงสนาม เสียงจากอัฒจันทร์มันดังกว่าตัวเลขเยอะ มาถึงอันดับที่ 13 กับเอสตาดิโอ มานูเอล บาราดาส นี่คือรังเหย้าของวิกตอเรีย หนึ่งในทีมขวัญใจแห่งเมืองซัลวาดอร์ เมืองชายฝั่งตะวันออกของบราซิล ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหาดทราย วัฒนธรรม และแฟนบอลที่เร่าร้อนแบบสุดๆ สนามแห่งนี้จุแฟนบอลได้ถึง 30,793 ที่นั่ง เปิดใช้งานตั้งแต่ปี 1986 และกลายเป็นสังเวียนแห่งความหวังของแฟนๆวิกตอเรีย ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ยังคงคลั่งไคล้ไม่เสื่อมคลาย อันดับที่ 12 เอสตาดิโอ อาเมดา ดาคอสตา คาวาโย สนามแห่งนี้ครับคือรังเหย้าสุดเร่าร้อนของทีมน้องใหม่ที่หวนคืนสู่ลีกสูงสุดอย่างสปอร์ตคลับเรซิเฟ่ตั้งอยู่ในเมืองเรซิเฟ่เมืองชายฝั่งที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมคึกคักทั้งทะเลและผู้คน สนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 32,983 ที่นั่ง และเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1937 แม้จะผ่านมาหลายทศวรรษ แต่แรงเชียร์จากแฟนบอลของสปอร์ตยังคงสะเทือนทุกฝั่งอัฒจันทร์ หากพูดถึงความคลั่งไคล้ฟุตบอลในแดนตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล ที่นี่ติดลิสต์อันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับที่ 11 อาริอันส์ปาเก้ สนามเหย้าสุดอลังการของพาเมลัส ทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองเซาเปาโล เมืองหลวงทางเศรษฐกิจและศูนย์กลางฟุตบอลของบราซิล สนามแห่งนี้จุแฟนบอลได้มากถึง 43,713 ที่นั่ง เปิดใช้งานเมื่อปี 2014 ด้วยดีไซน์ทันสมัยและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังจากแฟนบอลตัวจริง ไม่ว่าจะเกมลีกหรือแมตช์สำคัญ แฟนๆที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความคลั่งไคล้และเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม สนามแห่งนี้ครับจึงกลายเป็นหนึ่งในสังเวียนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทีมเยือนเลยทีเดียว เราเดินทางมาถึง top 10 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 10 Arena MRV สนามเหย้าของทีมยักษ์ใหญ่อย่างแอตเลติโกมิเนโรตั้งอยู่ในเมืองเบโลโอริซอนตี เมืองหลวงของรัฐมินัสเจไรส์ที่ขึ้นชื่อเรื่องภูมิทัศน์สวยงามและวัฒนธรรมฟุตบอลสุดเข้มข้น สนามนี้สร้างใหม่และเปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2023 จุผู้ชมได้ถึง 46,000 ที่นั่ง แฟนบอลที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความคลั่งไคล้และเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มทำให้ทุกเกมในสนามแห่งนี้เต็มไปด้วยพลังฟุตบอลแบบบราซิลแท้ๆ บอกเลยว่า Arena MRV คือหนึ่งในสนามที่ทันสมัยและน่าตื่นเต้นที่สุดในลีกปีนี้ อันดับที่ 9 เอสตาดิโอโอลิมปิโกนิวตันซานโตส สนามเหย้าของทีมแชมป์เก่าอย่างโบตาโฟโก ทีมที่แฟนบอลริโอเดจาเนโรตั้งตารอเสมอ สนามนี้ตั้งอยู่ในย่านตะวันตกของเมืองริโอเดจาเนโร เมืองแห่งสีสันฟุตบอลที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ จุแฟนบอลได้ถึง 46,913 ที่นั่ง เรียกได้ว่าเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่ม สร้างบรรยากาศสุดมันในทุกแมตช์ เปิดใช้งานครั้งแรกในปี 2007 สนามแห่งนี้ครับไม่เพียงทันสมัย แต่ยังเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้ของแฟนบอลที่พร้อมส่งพลังให้ทีมในสนามทุกนาทีเลยทีเดียว มาถึงอันดับที่ 8 กับสนามสุดทันสมัยอย่าง Neo Química Arena รังเหย้าของหนึ่งในทีมที่มีแฟนบอลสุดคลั่งไคล้ที่สุดในบราซิล โคริเทียนเปาลิสตา สนามนี้ครับตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองเซาเปาโล เมืองหลวงเศรษฐกิจของประเทศที่มีสีสันลูกหนังเข้มข้นที่สุดแห่งหนึ่งในโลก จุแฟนบอลได้ถึง 48,905 ที่นั่ง และเปิดใช้งานเมื่อปี 2014 เสียงเชียร์ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน แฟนบอลโคริเทียนขึ้นชื่อว่าไม่ยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว บรรยากาศในวันแข่งบอกเลยว่าเดือดทุกตารางนิ้ว มาถึงอันดับที่ 7 กับอารีนาฟอนเตโนวาสนามเหย้าของ EC บาเฮียทีมดังแห่งแดนตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล ตั้งอยู่ในเมืองซันวาดอร์เมืองท่าริมมหาสมุทรแอตแลนติกที่เต็มไปด้วยสีสันของวัฒนธรรมและเสียงดนตรี ความจุสูงถึง 50,000 ที่นั่ง และเคยเป็นหนึ่งในสนามจัดฟุตบอลโลก 2014 มาแล้ว ที่นี่คือสังเวียนที่แฟนบอลบาเฮียเทใจกันเชียร์แบบสุดเสียง พร้อมปลุกเร้าบรรยากาศให้เดือดได้ทุกเกมเหย้า เปิดใช้งานครั้งแรกในปี 2013 แต่บรรยากาศเร้าใจไม่แพ้สนามเก่าเลยแม้แต่นิดเดียว อันดับที่ 6 เอสตาดิโอไบราริโอ รังเหย้าของทีมขวัญใจแดนใต้อย่างอินเตอร์นาซิอองนาลแห่งเมืองปอร์โตอาริเกรเมืองศูนย์กลางของรัฐโอกลานเดดูซูที่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมกาอุโชและความหลงใหลในฟุตบอลแบบสุดขั้วสนามแห่งนี้ครับเปิดใช้งานครั้งแรกในปี 1969 และเคยเป็นหนึ่งในเวทีสำคัญของฟุตบอลโลก 2014 ด้วยความจุราว 51,800 ที่นั่ง เสียงเชียร์จากแฟนบอลโคโลราโดของที่นี่ร้อนแรงและเต็มไปด้วยพลังจนสะเทือนถึงริมแม่น้ำไกวบาบรรยากาศที่ไบราริโอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่สนามฟุตบอล แต่มันคือศรัทธาของเมืองทั้งเมือง และแล้วเราก็เดินทางมาถึง top 5 กันแล้วนะครับ อันดับที่ 5 อารีนาโดเกรมิโอโดยสนามนี้ก็เป็นรังเหย้าของเกรมิโอสโมสรขวัญใจแห่งแดนใต้ ที่แฟนบอลเรียกว่าอินเทนโซเพราะความคลั่งไคล้แบบสุดขั้วสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองปอร์โตอาริเกรเมืองหลวงของรัฐริโอกรันดิดูซูที่มีวัฒนธรรมลูกหนังเข้มข้นไม่แพ้ที่ไหนในประเทศ ความจุที่นี่สูงถึง 55,622 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกในปี 2012 บรรยากาศในวันแข่งคือเดือดดาลราวกับไฟลุกกลางอัฒจันทร์แฟนๆของเกรมิโอพร้อมส่งเสียงเชียร์สะเทือนถึงขอบสนาม ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มยันจบเกมเลยทีเดียว มาถึงอันดับที่ 4 กันแล้วครับกับสนามระดับตำนานของวงการลูกหนังบราซิล เอสตาดิโอโกลเวนาโดมากันเยสปินโตหรือที่รู้จักกันดีในชื่อมิเนเรา นี่คือรังเหย้าของครูไซโรทีมดังแห่งเมืองเบโรโอริซอนซี เมืองหลวงของรัฐมินัสเซไลส์ที่โอบล้อมด้วยภูเขาและวัฒนธรรมฟุตบอลสุดเข้มข้น สนามนี้จุแฟนบอลได้ถึง 62,000 ที่นั่ง และเปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1965 ไม่ว่าจะเป็นเกมลีกหรือทีมชาติ ที่นี่คือสังเวียนที่แฟนบอลพร้อมระเบิดเสียงเชียร์ทุกจังหวะบอล มาถึงอันดับที่ 3 กันแล้วนะครับ กับสนามที่แฟนบอลรู้จักกันดีในชื่อคาสเตเลาหรือชื่อเต็มๆว่าเอสตาดิโอโกเวนาโดปราซิดูคาสเตลูโดยสนามแห่งนี้ครับจะใช้ร่วมกันโดย 2 ทีมคู่ปรับแห่งเมืองฟอร์ตาเลซาอย่าง EC ฟอร์ตาเลซาและทีมน้องใหม่อย่างเซอาร่าสปอร์ติ้งคลับโดยสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของบราซิล เมืองฟอร์ตาเลซาถือเป็นหนึ่งในเมืองชายฝั่งที่สวยที่สุด และขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศสุดเดือดของแฟนบอล สนามนี้จุผู้ชมได้ถึง 63,903 ที่นั่ง เปิดใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1973 และยังเคยเป็นหนึ่งในเวทีฟุตบอลโลกปี 2014 มาแล้วด้วย ไม่ว่าทีมไหนจะเป็นเจ้าบ้าน เสียงเชียร์ที่ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นซัดฝั่ง รับรองว่าขนลุกแน่นอน มาถึงอันดับที่ 2 กับสนามระดับตำนานของบราซิลอย่างเอสตาดิโอโดมูรัมบีหรือชื่อปัจจุบันที่แฟนบอลคุ้นกันในนามมูรัมบิส สนามแห่งนี้คือรังเหย้าของทีมยักษ์ใหญ่เซาเปาโล FC ตั้งอยู่ในย่านมูรัมบีใจกลางมหานครเซาเปาโล เมืองที่เป็นทั้งศูนย์กลางเศรษฐกิจและหัวใจของฟุตบอลแซมบ้า ความจุกว่า 67,428 ที่นั่ง ทำให้ทุกแมตช์ในบ้านของเซาเปาโล กลายเป็นบรรยากาศที่เดือดสุดขีด สนามนี้เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี 1960 และยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลที่แฟนบอลคลั่งไคล้มากที่สุดในประเทศ และนี่คืออันดับที่ 1 สนามที่ใหญ่ที่สุดในศึก Brasileiro Série A ฤดูกาลนี้ มาราคานาสเตเดียม สังเวียนระดับตำนานที่แฟนบอลทั่วโลกต่างคุ้นชื่อ สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าร่วมกันของสองสโมสรนั่นก็คือฟลาเมงโกและฟลูมิเนเซ่สองทีมยักษ์ใหญ่แห่งนครริโอเดจาเนโร เมืองชายทะเลที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แสงแดด และจังหวะชีวิตแบบบราซิลแท้ๆ มาราคานาจุแฟนบอลได้ถึง 78,838 คน เสียงเชียร์ที่นี่บอกเลยว่ากระหึ่มสะเทือนถึงภูเขาคอโควาโดแน่นอน เปิดใช้งานครั้งแรกในปี 1950 เพื่อรองรับฟุตบอลโลก และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความคลั่งไคล้ลูกหนังที่ไม่เสื่อมคลาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับข้อมูลของ 18 สเตเดียม จากทั้ง 20 สโมสร สังเวียนฟาดแข้งในศึก Brasileiro Série A ฟุตบอลลีกสูงสุดจากแดนแซมบ้า แต่ละสนามมีเอกลักษณ์ มีเรื่องราว มีพลังของแฟนบอลซ่อนอยู่แบบไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ แล้วคุณล่ะชอบสนามไหนที่สุด หรือเคยประทับใจแมตช์การแข่งขันไหนของลีกนี้เป็นพิเศษบ้าง คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะรออ่านและพูดคุยกับทุกท่านทุกคอมเมนต์เลย และอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมพาไปชมสนามของประเทศไหนต่อ อังกฤษ อาร์เจนตินา ญี่ปุ่น สเปน หรือจะลีกไหนก็จัดมาเลยครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปลุยโลกฟุตบอลแบบถึงสนามจริง เจาะลึกทุกเรื่องราวแบบไม่มีพลาดแน่นอน และที่สำคัญนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีพลังในการทำคลิปมันๆแบบนี้ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ